อ่ะ วันนี้น้าโค้กพามาชมเทรลเลอร์กัน ไม่ได้แต่งอะไรหวือหวาหรอก แต่มันสมบูรณ์แบบ ขึ้นแล้วมันมั่นใจ ขึ้นแล้วมันชัวร์ขี่ไปไหนมาไหนย้ายรถได้แป๊บเดียว นี่นะครับ เทรลเลอร์ กิมซอกิมเทรลเลอร์ ไม่สวยไม่มาก สวยไม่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 แต่งอะไรหวือหวา สวยงามอะไร แต่ก็พาเราไปถึงจุดหมายได้ เอามาดูภายในกันแล้วกันลูกพี่ก็ให้โชว์ภายในหน่อย เจอที่ไหน เจอที่ไหนทักน้าโค้กได้น้าโค้กขับเอง จะเปิดมาเป็นไงมั่ง รถใหม่ๆมั่ง ลูกพี่ก็บอกอ้าวมึงมึงถ่ายภายในนี่เนี่ย ดูเป็นไงไอ้สัตว์อย่างทะเลทรายซาฮาราเลย ไอ้อ้น หน้าที่มึงเนี่ย ไม่รับผิดชอบเลยไอ้บรรลัยมึงดูดิรถใหม่ๆเสียเสียรถเลย ที่ผายเปิดมาอย่างทะเลทรายซาฮาราเลย